สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละ100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนเป็นความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok landverse Ragnarok NFT Free to Earn สายฟรีก็เล่นได้สร้างรายได้ได้นะ อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนอาชีพที่พ่อค้านะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 83 นะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะ ก็คืออันดับแรกตอนคุยเนี่ย ที่คุยเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ red 50 นะ โพช orange 1แล้วก็ yellow 1นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องใช้ red 50 orange 5นะ จริงๆมัน ตรง quest เขาเขียนผิดนะ ตรงที่ยื่น quest เนี่ยเลยทำให้ผมงงว่าผมกลับมาดู เอ้ย ผมก็ เอ้ย ครับคาครับคาผมเปลี่ยน2ตัวแรก ไอ orange เนี่ยมันต้อง5นะ ผมเลยเปลี่ยนอาชีพไม่ได้นะ ผมเลยกว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ยก็เกือบ โอ้โห ตั้งแต่ตี 3นะ จริงๆผมมาตอน job 5นะ job 5เอ้ย job 10แล้วก็เลเวล5แต่ตี 3จริงๆ ตี10นาทีก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะ ตอนนี้โอ้โหลากมาผมงงมาก โอ้โหนี่ตี 5แล้วนะ โอ้โหเซ็งมากเลยลากมาขนาดนี้นะโหเซ็งมากเลยก็นี่คือว่าข้อผิดพลาดนะ ใครจะเปลี่ยนต้อง กดเข้ามาดูตรง quest นะ จริงๆนะผมก็มันจะมีบอก ตรง quest นะนี่ครับนะ มันจะชัวร์กว่านะ ไปดูรู้สึกมันมั่วเลยเปลี่ยนไม่ได้นะเซ็งมากเลยนะ โหอย่างเซ็งเลยนะเสียเวลา2ชั่วโมงนะโห ผมก็ทำไมไม่เปลี่ยนผมคิดว่ารู้ไม่ถึงผมก็นึกว่าเป็น bug เข้าเกมออกหลายรอบโอ้เซ็งมากเลยโหกว่าจะได้เปลี่ยนโอ้โหคือข้อผิดพลาดอะไรก็ใครจะเปลี่ยนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดครับเอาเจอกันใหม่ EP หน้านะโอเคเดี๋ยว EP ต่อไปเราก็น่าจะไปเก็บเลเวลเอาตั้งล้าน10นะโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบาย